ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็นำทุกท่านนะครับ มาอยู่ในรถ Lexus นะครับ ตัว RX นะครับ เป็นตัว High End นะครับ เป็นตัวออปชันเต็มอีก 1 คันนะครับ รถคันนี้เนี่ย เข้ามารับบริการติดตั้งตัวจอ Android ตรงรุ่น 12.3 นิ้วนะครับ ตัว CPU แพงที่เป็น Qualcomm นะครับ ตัวสกรีนด้านในเป็น LG Certified นะครับ แห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ก็วันนี้ผมก็มาอยู่นอกสถานที่อีก 1 วันเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นถึงประสิทธิภาพของตัวจอนะครับ ก่อนอื่นผมจะให้ทุกท่านได้เห็นว่าจอตัวนี้เนี่ย การติดตั้งทุกอย่างจะตรง รุ่นรถของเขาทั้งหมดเลย เราเอาจอเก่าออก จอใหม่ใส่เข้าไปเห็นไหมฮะ เมนูเดิมติดรถเนี่ยยังแสดงผลภาพ ในตัวจอตัวใหม่อยู่นะครับ การ control ต่างๆ ก็ยัง control ผ่านตัวจอยสติ๊กตัวนี้ นะครับ ทีนี้เนี่ย สิ่งแรกที่ผมให้ทุกท่านเห็นคือการที่เรานำรถออกมานอกสถานที่เนี่ย ผมจะให้ดูว่า ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับ แสงแดดจ้าๆแบบนี้ สกรีนที่เราติดตั้งเข้าไปเนี่ย เรายังมองเห็นได้ชัดเจนอยู่ไหม อันนี้กรณีที่ 1 กรณีที่2เนี่ยสีจะไม่ได้ผิดเพี้ยนไปนะครับ จอบางรุ่นเนี่ยจะเป็นออกสีฟ้าๆม่วงๆ บางรุ่นเป็นสีขาวขุ่นๆ จอบางประเภทออกแดดปุ๊บมองแทบไม่เห็นเลยนะครับ ทีนี้การใช้งานต่างๆเนี่ยนะครับ เพียงแต่ เราเองเนี่ยเราเข้าไปอยู่ในหมวดของตัวสื่อ เราก็ผลักสัญญาณเสียงไปตัวที่หมวด auxiliary เพื่อให้สัญญาณเสียงจากแหล่งภายนอกหรือว่าแหล่งจากตัวแหล่ง Android เนี่ย เข้ามาอยู่ในตัวระบบของตัวรถตัวนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปที่หมวดของตัวระบบใหม่ หน้า GUI ของตัวระบบใหม่เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถทัชสกรีนได้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมาอยู่ในหมวดของแอปตัวนี้ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ไอคอนที่แสดงสถานะขึ้นมาสีแดงแดงสดเขียวเขียวสด น้ำเงินน้ำเงินสด ภาพค่อนข้างชัดมากๆนะครับ ขณะที่แสงแดดจ้าๆแบบนี้ บ่ายโมง28 นาทีนะครับ ทีนี้ถัดไปเนี่ยลำดับที่ 2 เราแสดงตัวตนเข้าไปเหมือนแท็บเล็ตตัวหนึ่งเลยนะครับ Sign in Account เข้าไป ขอให้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติละ แล้วปัจจุบันนี้เนี่ยผมแนะนำลูกค้าทุกท่านนะครับ ขึ้นรถ สตาร์ทรถ ควรจะออนไลน์ได้เลย ไม่มานั่งหยิบโทรศัพท์มือถือปล่อยสัญญาณอันนั้นทีสัญญาณอันนี้ทีไม่เอาละ แต่ถ้าหลายๆท่านยังคงยึดติดกันกับ ระบบโครงสร้างแบบเดิมๆ เช่นอยากจะเล่น Apple CarPlay Android Auto จอตัวนี้รองรับทุกระบบนะครับ รวมถึง Wireless Apple CarPlay Wireless Android Auto ด้วยนะครับ คือการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ แต่ณในตัวคลิปตัวนี้เนี่ยผมจะไม่พูดถึงละ เพราะว่าผมถือว่าเทคโนโลยีการที่จะต้องมานั่งหยิบมือถือเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ตกเทรนด์ไปแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูในหน้าหมวดของ GUI นะครับ ดูว่ามีอะไรบ้าง Navigation ก็คือ Google Map ครับ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ สมมุติเราจะไปตรงนี้ จิ้มปุ๊บจะกลับไปที่ร้านของเรานะครับ 2DINTHAILAND ปุ๊บกด start
Head south. Then, turn left.
ภาษาเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทย ให้เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษ พูดเป็นภาษาไทย คีย์บอร์ดเปลี่ยนภาษาได้ เปลี่ยนได้ทั้งหมดนะครับ ถัดไปตัว phone จะเป็นในส่วนของ Bluetooth นะครับ เครื่องตัวนี้จะมี Bluetooth ของเขาเอง แต่ถ้าถามผม ถ้าตัว Original เดิมโรงงานมี Bluetooth อยู่แล้ว เราใช้ Bluetooth Original เดิมโรงงานได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ Music กับวิดีโอด้านล่างตรงนี้จะเป็นการนำไฟล์ที่เป็น external source ต่อเข้าไปปุ๊บ ถ้าเป็น Music ก็จะเลือกเฉพาะนามสกุลที่เป็นเพลง วิดีโอจะเลือกเฉพาะนามสกุลที่เป็นวิดีโอ สามารถที่จะเล่นได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ เสียงดังเบานะครับ จากปุ่มกดบนพวงมาลัยใช้งาน control ได้ทั้งหมดนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของ Music นะครับ เป็นเพลงนะครับ Dashboard นะครับ เป็นตัวแสดงสถานะนะครับ ผมเปิดประตู เห็นไหมครับ สถานะประตูเปิด รอบเครื่องต่างๆนะครับ ผมเร่งเครื่อง รอบเครื่องเร่งตามนะครับ จะเป็นการดึงข้อมูลตัวรถบางอย่างเนี่ย เข้ามาให้เราได้เห็นกันนะครับ Setting คือการตั้งค่านะครับ File Manager คือเข้าไปดูว่าในตัวระบบตัวจอตัวนี้เนี่ยมีฐานข้อมูล มีโฟลเดอร์ มีไฟล์อะไรเก็บไว้ที่ตัวจอบ้างนะครับ ค่าก็คือกลับออกไปที่หน้าเมนู Original เดิมโรงงานนะครับ Dashboard ไปแล้ว DVR คือหมวดของกล้องบันทึก ถ้าเราใช้กล้องบันทึกที่เป็นกล้องบันทึกแบบเสียบ USB นะครับ สามารถเสียบเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแอปตัวนี้ล่ะ Google Map ไปแล้วนะครับ มี YouTube มีดูทีวีออนไลน์ มี Joox มี Spotify Netflix ต่างๆ พวกนี้ใช้งานได้ตามปกติเลย ถ้าหากท่านต้องการที่จะโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมเข้ามาโหลดที่ใน Play Store ตัวนี้ได้นะครับ มาดู YouTube ครับ ท่านดูครับภาพคมชัดไหมนะฮะ ขณะที่อยู่ออกแดดนะครับผมค่อนข้างจะเน้นในเรื่องตรงนี้นะครับเพราะหลายๆท่าน เจอจอที่อยู่ในท้องตลาดเนี่ยใช้งานได้ไม่จริงนะครับกลายเป็นว่าเราต้องมานั่งเสียเงินซ้ำสองนะครับ ถัดมาเราสามารถที่จะ เล่น PIP ได้นะครับ PIP คือการแบ่งหน้าจอ
Head south. Then turn left.
เล่นแอปพลิเคชัน 2 แอปพลิเคชันในจอเดียวกันได้นะครับ เนี่ยครับ ด้านหนึ่งนำทางไปอีกด้านหนึ่งเราก็ดูวิดีโอคลิปจาก YouTube ไปนะครับ ไม่ต้องการเราสไลด์ออกได้เลยนะครับ Netflix ครับ แสดงตัวตน เข้าได้จริงๆนะครับนี่เล่นได้เลยนะฮะ ดูทีวีออนไลน์ผ่าน AIS Play ครับ เลือก Live TV นะครับ เดี๋ยวช่อง 3 HD นะครับ เนี่ยครับดู ขยายภาพได้นะครับ ท่านดูครับภาพสดไหมแดดจ้าๆแบบนี้ อันนี้คือใช้งานได้จริงๆทั้งหมดนะฮะ นอกจากนั้นนะครับ รถคันนี้เป็นตัวสเปคตัวท็อปจากโรงงานมานะครับ จะมีกล้องมองหลัง Original จากโรงงานนะครับ เราอยู่ในหมวด Android เราเข้าเกียร์ถอย ภาพก็จะเข้ามาสู่กล้องที่เป็นกล้อง Original เดิมโรงงานนะครับ คืนเกียร์ครับ ก็จะตัดกลับเข้าไปที่ในหมวดของตัวระบบ Android ที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไป ดังนั้นเนี่ยระบบเดิมใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของจอ 12.3 นิ้วในตัว Lexus RX ตัวท็อปที่สุดนะครับ จะเป็นในส่วนของกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับจาก ด้านหลังก่อนนะครับ เป็น iRoad FX2 นะครับ และในส่วนของด้านหน้านะครับ ติดตามตำแหน่งตรงนี้เลย อยู่ด้านหลังของกระจกมองหลังนะครับ ครับ ระบบทั้งหมดของเจ้าตัว Lexus RX คันนี้นะครับ ในการติดตั้งตัวจอตรงรุ่นสเปคที่ดีที่สุดในตลาดนะครับ แล้วก็ตัวกล้องบันทึก iRoad นะครับ FX2 นะครับ เป็นกล้องบันทึก High End สินค้า 100% Made in Korea มีระบบ Parking Mode คันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ 2DINTHAILAND ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 081-632-6566 ครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆ เพิ่มเติมตรงได้ที่ Facebook Fanpage YouTube Channel 2DINTHAILAND ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ